เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เตือนภัยผู้ปกครองแล้วก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่พ่อแม่เกิดตกใจอย่างมาก หลังจากที่ได้พบว่าลูกชายหายตัวไปนะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก่อนจะได้เปิดดูกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับถึงกับใจสั่นบอกได้เลยนะครับว่ายิ่งกว่าผีบังตาอีก เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศมีการรายงานนะครับว่าในโลกออนไลน์ของเวียดนามนะครับได้มีการแชร์คลิปของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ได้ออกมาเผยพฤติกรรมของลูกชายนะครับที่ทำเอาใจสั่นขวัญหายเป็นอย่างมาก หลังจากที่พ่อแม่นะครับได้ตามหาตัวภายในบ้าน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับเงียบไปเป็นเวลานานจนคนเป็นผู้ปกครองรู้สึกใจไม่ดีนะครับจนสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดในบ้านดูนะครับบอกได้เลยว่าภาพที่เห็นทำเอายิ่งตกตะลึงหนักกว่าเดิมอีก ซึ่งพ่อแม่คู่นี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าลูกชายคนเล็กของพวกเขานะครับเป็นเด็กที่ซนมากกว่าปกติ และมักจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาจนกระทั่งวันเกิดเรื่องนะครับคือเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 โมงนะครับจู่ๆลูกชายก็หายตัวไปจากห้องนะครับโดยไม่มีการส่งเสียงใดๆจนกระทั่งพ่อแม่นะครับเข้าไปดูก็ไม่พบ จึงพยายามเดินตามหาทั่วบ้านนะครับแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จึงทำให้พวกเขานะครับรู้สึกเริ่มใจคอไม่ดีก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ซึ่งต่อมานะครับพวกเขาก็ได้ตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับโดยใช้เวลาตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตามจุดต่างๆ จนกระทั่งในที่สุดนะครับก็เจอความจริงจากกล้องที่อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกโล่งใจ แล้วก็ใจสั่นในเวลาเดียวกันนะครับเพราะว่าภาพดังกล่าวนั้น ปรากฏว่าลูกชายของพวกเขานะครับอยู่ในชุดนอนสีเหลืองเดินออกมาจากห้องที่อยู่ติดกันนะครับมาตรงบริเวณโซฟาจากนั้นก็ได้คลานเข้าไปในฝาครอบอาหารสแตนเลสนะครับที่ไม่มีรูระบายอากาศแล้วหลบอยู่ภายในนั้นเงียบๆเพียงคนเดียวนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่พ่อแม่ได้รู้ความจริงแบบนั้นนะครับก็จึงรีบพาตัวลูกชายออกมาจากฝาครอบดังกล่าวโดยทันทีนะครับและโชคดีที่ลูกชายนั้นอยู่ในอาการที่ปลอดภัยนะครับและก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ พร้อมกับรู้สึกประหลาดใจอย่างมากนะครับไม่คิดว่าลูกชายจะเล่นซนเข้าไปซ่อนตรงนั้นได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งแม้ว่าจะอยู่กลางบ้านก็จริงนะครับแต่ก็เป็นจุดลับสายตาที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งได้บอกอีกว่าโชคดีที่ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ตรงนั้นนะครับหากไม่มีกล้องก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมกับได้ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองบ้านอื่นๆอีกด้วยนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์